This one with the long,
Everything like just goes around in a.
long tail.
Oh my god, look at this there.
One doesn't eat the other. Grumpy sometimes. I suppose the whale shark doesn't.
Probably sick of doing circles, like they will hitch a ride to stay safe under the shark.
Yeah, yeah.
Yeah.
There's these things just sitting on the bottom of them. Look at him.
ปลาฉลามดาวหรือเปล่าไม่รู้ตัวมันใหญ่มากเลย มีเห็นมีแน่ๆมีสองตัวทางโน้นตัวหนึ่งทางนี้ตัวหนึ่งครับ ฉลามดาว
Yeah, beautiful.
ปลากระเบนปลากระเบนมีหลายสายพันธุ์ครับ มีหลายสายพันธุ์มากเลยปลากระเบน อ่า มีหลายสายพันธุ์มากเลย เมื่อกี้มีปลากระเบนตัวหนึ่งลอยผ่านมาน่าจะได้อยู่นะดูครับ ปลาฉลามมาแล้ว ฉลามมานะตัวนี้น่าจะ ใหญ่อยู่นะก็ไม่รู้มันกี่เมตรแต่รู้แต่ว่ามันใหญ่อะ ฉลาม ฉลามวาฬหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ตัวนี้ใหญ่มีสองตัว อ่าแต่ปลานี่แบบนี้เยอะไม่รู้มาเหมือนทรงเหมือนปลาทูเลย โอ้นั่นไงอีกตัวหนึ่งทางโน้นอ่ะปลาฉลามทางโน้น
ね、ちょっと疲れてる。
ตู้นี้เข้าใจว่าใหญ่สุดแล้วนะเท่าที่ดูมาที่อควาอควาเรียม อ่ากรุงเอ่อ ปลาอควาเรียมอยู่โอซาก้าครับมันใหญ่มากเลยดู ดูที่บางแสนก็ดูแล้วดูที่พัทยาก็ดูแล้วแต่ที่นี่ใหญ่ใหญ่จริงๆไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาเลยใหญ่มากเลยแล้ว สมกับญี่ปุ่นน่ะเทคโนโลยีดู โอ้โห น้ำนี่ใสสะอาดเลยอ่ะดู ดูครับท่านดูฉลามหัวขวานก็มีนั่นนะครับฉลามหัวขวาน ปลาเยอะมากเลยตู้ตู้เนี่ยผมว่าห้านาทีอยู่ตรงนี้ก็เต็มคลิปแล้วเนี่ยเนี่ยดู เนี่ยนี่ดูปลากระเบนตัวนี้มันใหญ่มากเลยปลากระเบนตัวนี้ผมว่าน่าจะ น่าจะเป็นเม็ดห้าสิบ เนี่ยกำลังว่ายมานี่เม็ดห้าสิบตัวนี้ ถึงเม็ดแปดสิบนะครับดูมันใหญ่นะครับนี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอ่านี่ฉลามตัวนี้โอ้โห ตัวนี้ต้องมีหกเมตรอะ ถึงไหม มันใหญ่มากเลยดูครับนี่โอ้โห นี่ ฉลามเป็นจุดแบบนี้ฉลามวาฬหรือเปล่าไม่รู้มันใหญ่มากเลย เดี๋ยวผม วันนี้วัน พฤหัสที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ ที่อาคา อควาเรียม โอซาก้า ประเทศญี่ปุ่นนะครับ หลังจากที่ไปชม อืม ปราสาทโอซาก้าเสร็จแล้วลูกๆก็อยากพามาที่อควาเรียมญี่ปุ่นมันใหญ่มากเลยป้าเธอดู ดู ปลาสองตัวนี้ใหญ่มากเลยปลาฉลาม ดูครับนี่ปลาท่านดู ผมอยากเห็นปลาเออ ดูมันใหญ่มากเลยนะดูในคลิปอาจจะไม่เท่าไหร่เนาะเพราะมันกระชั้นมันใกล้ไง คนมันเยอะแต่ดูของจริงนี่โอ้โหท่านเอ้ยอยากให้เห็นกับตาจริงๆเลยอควาเรียมเนี่ย ที่เอ่อโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น นี่ครับนี่ ปลากระเบนมีผมดูแล้วอยู่ในนี้น่าจะมีมาก มากกว่า สามสี่ สายพันธุ์นะปลากระเบนดู มันเยอะมากเลยดูนี่ดูป๊าด อย่านะอยากเห็นนะอันนั้นเมื่อกี้ก็อีกอีกสายพันธุ์หนึ่ง แต่อยากเห็นอีกสายพันธุ์หนึ่งตัวใหญ่ๆไม่รู้มันอยู่ที่ไหนแล้ว อ่า ขออนุญาตถ่ายคลิป นะนี่สี่นาทีครึ่งแล้ว โอเคอาจจะเดี๋ยวผมจะหาโอกาสถ่ายหลายๆคลิปให้ดูนะครับ Toy Kuwan รายงานจากอควาเรียม โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นสวัสดีครับสวัสดีครับ
Das ist nicht der Mannschaft, die sind nicht der Mannschaft.